ทุกคนกลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ Lisa ก็จะมาในธีมหัวข้อนะ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคืออะไรนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมดเนอะสี่กองเหมือนเดิมด้วยกันนะคะ กองแรกกองที่หนึ่งมาดูซิ กองที่หนึ่งก็คือ Divine Support นะคะ กองที่หนึ่งค่ะ Divine Support ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต่อไปค่ะ Splendor นะคะ Splendor ค่ะ กองต่อไปนะคะ Positive Outlook นะคะ Positive Outlook เป็นกองที่สามเนาะ กองที่สี่ค่ะ Prosperity ค่ะ Prosperity เป็นกองที่สี่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ให้กด pause ไว้นะคะ มีสติ มีสมาธิในการเลือกทุกครั้งด้วยนะคะ และตอนนี้ทางช่องก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ดูดวงเจาะลึกค่ะ แปด คำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครสนใจแบบ สาม คำถามก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และนี่ก็เป็น wallpaper นะจ๊ะ เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศค่ะ ออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลตามวันเดือนปีเกิดนะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซนมาไมคิล่าค่ะ โอเค คิดว่าเลือกกันได้แล้วนะคะ กับหัวข้อข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคุณคืออะไรนะคะ เรามาดูกันนะคะที่กองที่หนึ่งนะคะ Divine Support นะคะ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เรามาดูข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกันดีกว่านะจ๊ะ ข้อความด่วนของคุณนะคะ Queen of Swords มาอันดับแรกเลยนะคะ ความเด็ดขาด ความมั่นคงนะคะ ถึงจะเป็นผู้หญิงนะ ก็ต้องมีความเด็ดเดี่ยวนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เกิดขึ้น การรักครอบครัวนะคะ คิดถึงครอบครัวมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเห็นแก่ครอบครัวมากขึ้นก็ได้นะคะ ช่วงนี้บางคนนะคะ อาจจะเหงาเหงาซึมซึมเศร้าๆนะคะ ลองปรึกษาครอบครัวนะ แล้วก็เขาเรียกว่าไปเยี่ยมนะคะ ไปเยี่ยมหาพูดคุยกับครอบครัวดูนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นเมื่อได้กลับไปคุยหรือกลับไปหาครอบครัวนะจ๊ะ จะมีคนเรียกว่าราศีของธาตุดินนะคะ พฤษภข้างกันมังกรนะ น่าจะเข้ามาขายขนมจีบคุณนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่านะ มีทรัพย์สินเงินทองพร้อมนะคะ หน้าที่การงานดีมั่นคงนะคะ มีพร้อมทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะ ว้าวเลยนะคะ The Sun มานะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขความ abundance เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สำหรับคนกองที่หนึ่งเรียกว่าชีวิตของคุณนะ หลังจากนี้นะคะ ท่านมาบอกว่าปังปุริเย่สุดๆเลยนะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง The World นะจ๊ะ แล้วก็สิบเหรียญมาเต็มนะคะ หมายความว่าชีวิตของคุณจะพร้อมนะคะ พูนสุขมากๆเลยในเร็วๆนี้นะคะ ใครที่เดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เรียกว่าจะแฮปปี้ดีดา มีความสุขนะคะ ในเรื่องของการเงิน มีเงินเข้าก้อนใหญ่มากขึ้นนะคะ อาจจะเกิดจากการทำงานก็ได้ หรือการลงทุนนะคะ เอ่อ ทำธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ หรือการเดินทาง มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนสูงมากๆเลยนะจ๊ะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ อาจจะเดินทางเนี่ยไปพบครอบครัวไปหาครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะ การเงินการทองเรียกว่าพุ่งถึงขีดสุดนะคะ พุ่งสุดขีดเลย การเงินการทองดีมากๆ จะได้ลาภก้อนโต ได้ ได้เงินก้อนโตจากการทำงานหรือการลงทุนนะคะ หรือเป็นมรดกตกทอดจากครอบครัวนะคะ ค่อนข้างรีเลทกับครอบครัวเยอะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วงนี้ถ้าคุณเข้าหาครอบครัวเนี่ยนะคะ คุณจะค่อนข้างมีความสุขแฮปปี้ดีดาเลยนะคะ รวมถึงในเรื่องของอารมณ์ที่แฮปปี้มีความสุขแล้วก็อบอุ่นมากขึ้นด้วยนะคะ คือช่วงเนี้ยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองมากๆเลยนะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ อาจจะต้องมีการเขาเรียกว่าตัดสินใจทำอะไรบางอย่างแบบเด็ดขาดนะคะ ในช่วงนี้ และชีวิตของคุณอ่ะมันจะมั่นคงมากขึ้นนะคะ รวมอันนี้รวมถึงเรื่องของการเงินแล้วก็การงานด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ดีลนะคะ หรือเดินทางไปต่างประเทศสูงมากๆเลยนะจ๊ะ ดีลกับชาวต่างชาตินะคะ ก็มีธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามานะคะ แต่โดดเด่นนะ การทำธุรกิจกับที่ต่างประเทศนะคะ การลงทุนทำธุรกิจที่ต่างประเทศหรือการลงทุนหรือว่าดีลกับต่างชาตินะคะ บริษัทข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำนำเข้าส่งออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะแบบโอ้โห ได้เงินเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ คือเลิศ เลิศมากนะจ๊ะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็ครอบครัวเรียกว่า perfect แบบ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยนะจ๊ะ เลิศนะคะ ข้อความด่วนของคุณคือ perfect มากๆจ้าสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ โอเค เป็นประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะ กดแชร์ค่ะ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger เนาะ Lisa เมแซนมามาคิล่านะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ดูดวงเจาะลึกค่ะ แปดคำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครสนใจแบบ สาม คำถามก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และนี่ก็เป็น wallpaper นะจ๊ะ เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศค่ะ ออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลนะคะ ตามวันเดือนปีเกิด ใครสนใจนะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ โอเคค่ะ ขอดูกันต่อที่กองที่สองเลยนะคะ Spender นะคะ Spender กองที่สองค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่าข้อความด่วนของคุณนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไร ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ บางคนนะคะ น่าจะมีความลังเลนะ ตัดสินใจอะไรไม่ได้อยู่นะคะ ตอนนี้นะ มีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ หรือไม่ก็ความรักก็ได้นะคะ การไปไปกลับกลับของคนรักเก่านะคะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะ เขานะคะ จะไม่ทำให้คุณแบบมีความสุขนะคะ ช่วงนี้นะ คนกองนี้อยู่แบบโสดๆ สวยๆ รวยๆ ดีกว่านะคะ มุ่งมั่นเป็นเรื่องของการเห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเองนะคะ เรียกว่าเอาตัวเองไปเสริมสวยจะดีกว่านะคะ เรียกว่าหรือออกเดินทางนะคะ ไปสถานที่ไกลๆนะ จะทำให้คุณมีความสุขมากในชีวิตมากกว่าเดิมนะคะ คุณจะแฮปปี้ดีดามากเลยนะคะ ถ้าคุณเอาตัวเองไปจมปักกับเขาเรียกว่าคนที่ไม่คู่ควรนะคะ ก็จะไม่แฮปปี้นะจ๊ะ จะไม่มีความสุข มันจะเหมือนแบบเป็นอะไรที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึงโดยเฉพาะแฟนเก่านะคะ แต่ถ้าคุณแบบอยู่โสดๆสวยๆไปก่อนนะคะ รวยๆนะคะ รักตัวเองเห็นคุณค่าในความสวยความดีของตัวเองนะจ๊ะ เรียกว่าจะ ชีวิตของคุณจะมั่งคั่งพร่ำพร้อมนะคะ ทุกอย่าง เรื่องของเงินทองนะคะ นะเงินทองก็ดีนะคะ ความสุขแฮปปี้ทางด้านของอารมณ์นะคะ จะมีชาวธาตุดินที่เรียกว่ามีพร้อมทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะ การเงินการงานที่มั่นคงเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเจอจากการเดินทางก็ได้นะคะ เขาคนนี้บอกเลยว่าสายเปย์ด้วยนะคะ แล้วก็ เร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาเรียกว่า เงินแบบมีแต่เงินหมุนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีเงินเก็บก้อนใหญ่ นะคะ เร็วๆนี้นะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มั่นคงมากขึ้น รวยมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ มีเงินเก็บเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเลยนะคะ ยิ่งเดินทางยิ่งได้เงินนะคะ คนกองนี้ยิ่งนะคะ ถ้าได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้ หาความสุขให้กับตัวเองนะคะ จะแฮปปี้แบบ abundance มีความสุขมากๆเลยนะคะ ไพ่ทั้ง The Sun The World สิบเหรียญนะคะ เก้าเหรียญขึ้น King of Pentacles ขึ้นนั่นหมายความว่านะ ใน ในชีวิตของคุณนะคะ เร็วๆนี้ <coughs> จะมีความมั่นคงทางด้านของการเงินสูงมากๆนะคะ จากที่เคยฝืดเคืองนะคะ ที่เคยหมุนเงินเข้าออกแบบเงินเข้าอาจจะน้อยกว่าเงินออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ หรือบางคนนะมีปัญหานะคะ หนี้สินรุมเร้า จะชีวิตเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนแปลงแบบ ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณอาจจะได้ดีลกับคนทางไกลก็ได้นะคะ คนที่เป็นต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ ดีเลิศมากๆเลย ถ้าคุณได้ดีลกับเขานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแหละ คุณมีเกณฑ์เดินทางสูงมากๆนะคะ เรื่องของความรักอย่างที่บอกนะ อย่าพยายามนะคะ เอาของเก่าเข้ามาในชีวิตนะคะ ตั้งกำแพงให้สูงไว้ เพราะว่า มันจะทำให้ emotion ของคุณเนี่ย มัน มันติดแหงกนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณนะมันติดแหงก สิ่งเก่ายังไม่ไป สิ่งใหม่ก็เข้ามาไม่ได้นะคะ สิ่งที่จะขอเตือนไว้เลยนะ นะคะ สำหรับคนที่อยากได้รับ energy ใหม่ๆดีๆนะคะ ถ้าคุณยังวนเวียนอยู่กับสิ่งเก่า คนเก่า environment เดิมๆเก่าๆนะคะ มันจะไม่สามารถทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาได้นะคะ สิ่งใหม่จะเข้ามาไม่ได้เนอะ มันเหมือนมันสตั๊กติดเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้น leave สิ่งเก่าไปนะคะ อย่าให้ให้ toxic relationship หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เข้ามาในชีวิตคุณได้อีกนะคะ คุณต้องพยายามแบบเข้มแข็งนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะจ๊ะ ไพ่ของการรักตัวเองนะคะ ไพ่ของราชินีที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง นะคะ เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคุณต้องพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ ดูตัวเองแล้วนะคะ หาความสุขได้ด้วยตัวเองนะ ออกไปเสริมสวยนะจ๊ะ ท่องเที่ยวเดินทางกับเพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะ แล้วคุณจะ happy คุณจะมีความสุข คุณจะ abundance มากขึ้นนะคะ สำหรับคนกองที่สอง Lisa ให้แบบพันเต็มสิบไปเลยนะคะ ถ้าคุณตัดอะไรเดิมๆ ตัดอะไรเก่าๆที่เป็นวงจรไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณได้นะคะ ชีวิตของคุณจะ perfect แล้วก็ happy มากๆเลยค่ะ สำหรับคนกองที่สองนะจ๊ะ โอเคค่ะ เป็นประมาณนี้ นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ดูดวงเจาะลึกนะคะ แปดคำถามค่ะ เพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือ <coughs> ใครสนใจแบบ สาม คำถามก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และนี่ก็เป็น wallpaper นะคะ เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศค่ะ ออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลเนาะ ตามวันเดือนปีเกิดนะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ โอเคค่ะ ขอต่อกันเลยนะคะ ที่กองที่สาม Positive Outlook นะคะ ใครเลือกกองที่สามสีน้ำเงินบ้าง มาดูข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกันนะคะ คนกองที่สาม ท่านอยากจะเตือนอะไรไหมนะคะ หรือท่านอยากจะบอกอะไรไหมนะคะ Wheel of Fortune ว้าว มาเป็นใบแรกเลยนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองนะคะ เงินเข้าเงินออกนะคะ เรียกว่า balance กัน บางคนน่ะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเงินหมุนนะคะ เงินเข้าเงินออกน่ะ นะคะ ก็คือมีเข้าแหละ แต่ก็มีออกไปไม่ได้มีเก็บมากมายนะคะ แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีการได้ move ได้ย้ายนะคะ อาจจะมีการเรียกว่าได้ย้ายงานเกิดขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงาน เรียกว่าได้งานใหม่ นะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องฝ่าต้องฟันนิดนึงนะจ๊ะ นะ คนกองนี้นะคะ มันเป็นอารมณ์ที่เหมือนคุณอยากที่จะอยู่คนเดียว นะคะ คุณอาจจะเพิ่ง move on จากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็น toxic ในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ แล้วกลับมาเรียกว่ากลับมาหาครอบครัวนะคะ มากขึ้นนะคะ มา take care ครอบครัว มาเรียกว่ามีความสุขกับครอบครัวมากขึ้นน่ะ นะคะ คนกองนี้คุณน่าจะตัดจบนะคะ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งเก่า สิ่งที่เป็น toxic นะ เดินจากออกมานะคะ move on ออกมาจากอะไรที่ ทำให้คุณแบบไม่โอเค ทำที่ทำให้คุณแบบเศร้า เหงา หมองใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็น toxic คุณพยายามที่จะเดินหลีกหนีออกมานะคะ หรือบางคนอย่างที่บอกน่าจะมีการได้ move นะคะ ย้ายบ้าน ย้ายบ้านหนึ่งแล้วนะ นะคะ ย้ายสถานที่อยู่อาศัยนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นนะคะ บางคนน่าจะได้ไปทำที่ใหม่นะคะ ที่ happy มากขึ้นนะคะ อาจจะได้อยู่ใกล้ครอบครัวมากขึ้นก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ บางคนนะ move move จากที่หนึ่งหรือไปไปแบบอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือ move แบบไปต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ บางคน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการทำงานแบบ ไปไปกลับกลับนะคะ เกิดขึ้น นะ แต่ต้องมีการเดินทางนะคะ มีการบุก การลุย การเปลี่ยนแปลงแน่นอนในเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามนะคะ จะมีคนนะคะ ราศีของธาตุดินอายุน้อยกว่านะจ๊ะ เข้ามาเรียกว่า support สนับสนุนคุณนะคะ เขาเป็นคนมีเงินทองนะคะ นะ แล้วก็นิสัยดีด้วยนะคะ มีความจริงจัง จริงใจให้นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลเนี่ยแหละ หรือคุณอาจจะพบเจอจากการเดินทางนะคะ หรือเจอจากการงานใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ เขาคนนี้เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้ คุณอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ ที่ เหมือนแบบ มีความผิดหวังเสียใจทางด้านของมือที่สาม รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ บางคนที่มีปัญหาเนี่ย นะคะ ในเรื่องของรักสามเศร้าคุณจะตัดสินใจนะคะ ที่จะ move on เดินออกมานะคะ อย่าไปยึดติดนะคะ เพราะว่าเขาคนนั้นก็พยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณหลายครั้งหลายคราวนะคะ ครั้งนี้นะคุณต้องตัดสินใจแบบเข้มแข็งเลยนะคะ ตัดจบคือตัดจบอะไรที่ไม่ดี toxic ตัดออกไปเลยนะคะ ไม่ให้เข้ามาในชีวิตของคุณเลยนะคะ แล้วคุณจะ happy มีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ ลองใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากนะคะ หรือ ใช้เวลาไปกับการศึกษาเล่าเรียนอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ มีบางคนอาจจะอัพตำแหน่ง นะคะ สูงขึ้นนะคะ การเงินเรียกว่าอ่ะดีขึ้นพอประมาณประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือมีเงินเก็บมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อะไรที่เป็นแบบสามดาบอะอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ toxic อะไรอย่างเงี้ย คุณก็พยายามหลีกหนีนะคะ แล้วก็ตัดจบให้ให้มันแบบ ชัดเจนนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะ happy มีความสุขแบบ รวมถึงในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ที่จะคลามมากขึ้นสงบมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็คนกองนี้นะ ถ้าคุณแบบสามารถที่จะ move on ได้ ปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้นะคะ คุณก็จะแฮปปี้เนอะ เพราะฉะนั้น Lisa ให้ เก้า เต็ม สิบ ละกันนะคะ สำหรับคนกองนี้นะ มันต้องแบบมีความชัดเจนแล้วก็เข้มแข็งของคุณด้วยนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> นะคะ ต้อง ต้องทำให้ตัวเองเข้มแข็ง ตัดจบสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เป็น toxic สิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจให้ได้นะคะนะ คนกองนี้และชีวิตของคุณจะ perfect แล้วก็ happy นะคะ แต่มันจะใช้เวลาแหละ คนกองนี้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแบบใช้เวลานะคะ โอเค ก็เป็นประมาณนี้อ๋อระวังโควิดนะจ๊ะ ไพ่นี้ขึ้นก็ต้องระวังในเรื่องของโควิดสุขภาพด้วยนะจ๊ะ การผ่าตัดหรือว่าโรคหัวใจอะไรทำนองนี้นะคะ โอเคจ้ะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดูดวงเจาะลึกค่ะ แปดคำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครสนใจแบบสามคำถามก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ และนี่ก็เป็น wallpaper นะจ๊ะ เสริมดวงเรื่องศาสตร์พระพิฆเนศค่ะ ออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลนะคะ ตามวันเดือนปีเกิดนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาท Lisa มีแซดมามาคิล่าจ้า กองที่สี่กันแล้วนะคะ ว้าว ไปอย่างรวดเร็วนะคะ Prosperity ค่ะ มาดูข้อความด่วนนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกันนะคะ คนที่เลือกกองที่สี่สีแดงนะจ๊ะ ขอดูนะคะ ข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณหน่อยนะคะ ขอดูข้อความด่วนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คนกองนี้ ความลังเลนะคะ สงสัยตัดสินใจไม่ได้นะคะ ระวังการปวดกระบอกตาหรือปวดหัวด้วยนะจ๊ะ โอเค จะมีเรียกว่าอัศวินนะคะ ขี่ม้าขาวนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาคนนี้โอเคอยู่นะคะ คบได้คุยได้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะ แล้วคุณจะโอเคเอง ช่วงนี้นะคะ คุณต้องทำตัวให้เข้มแข็ง ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงแกร่งนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะ พอจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ งานใหม่ๆเข้ามาให้คุณนะคะ ได้เลือกสรรนะ โอ้ ว้าว นะคะ คนคนนี้เนี่ย คนที่ราศีของธาตุน้ำนะคะ ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย เรียกว่าคนคนนี้นะคะ ถึงขั้นได้แต่งงานเลยนะจ๊ะ มีเกณฑ์นะคะที่คุณจะได้เข้าประตูวิวาห์นะ ใครที่เหมือนแบบเรียกว่าดูใจกันมาสักพักแล้วนะคะ ก็เรียกว่าจะได้มีเกณฑ์ที่เข้าประตูวิวาห์แต่งงานนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณดีขึ้นมากๆเลย แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะที่เข้ามาดีลกับคุณนะคะ ธาตุลมก็มานะ มิถุนตุลกุมนะคะ เป็นคู่นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สรรสร้างนะจ๊ะ แล้วก็เป็นคู่ที่มีความพอดีนะคะ balance คุณอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความรู้สึกสงบนิ่งมากๆเลยนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะจ๊ะ การเข้าออกโรงพยาบาลนะช่วงนี้นะคะ อย่าทำงานหนักมากจนเกินไปนะคะ นะ มีเกณฑ์ที่จะได้ดีลกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือการเดินทางนะคะ ไปต่างถิ่นต่างแดนสูงมากๆนะคะ หรือได้รับการ support นะคะ สนับสนุนนะคะ หรือช่วยเหลือจากคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนสูงมากๆเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์อย่างที่บอกนะ ได้เข้าประตูวิวาห์แต่งงานนะจ๊ะ เข้าพิธีแต่งงานนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ คุณจะสังเกตได้นะคะ ชีวิตของคุณน่ะ ถ้าเจ็บนะคะ หรือว่าล้มเนี่ย ก็จะไม่ได้ล้มไปจนถึงแบบขีดสุดนะคะ เรียกว่าจะมีคนคอย support ช่วยเหลือโดยตลอดนะคะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้าข้างคุณด้วยนะคะ นะ คุณต้องพยายามหาทางนะคะ เรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าบูชานะคะ หรือว่าไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะคะ ก็หาของดีๆมาถวายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ ขออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะ คนกองนี้ตลอดเวลา นะคะ ไม่ว่าตกน้ำไม่ไหล ไปที่ไหนก็ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้อะ มีแต่คุณจะสังเกตได้ ไปที่ไหนก็มีแต่คนคอยค้ำชู ช่วยเหลือ support นะคะ มีแต่คนคอยเอ็นดู ช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีนะคะ ความรักก็ดีนะ แบบเหมือนมีความแบบเสน่หา แบบมีคนคอย support อยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับคนกองที่สี่ นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ได้ที่ปรึกษาที่ดี นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ มีเกณฑ์ เอ่อ เขาเรียกว่าโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยนะคะ จะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ อ้าว ต้องระวังนะจ๊ะ นะ ดูให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นแฟนเก่าคนรักเก่าก็เป็นไปได้นะคะ มีสิทธิ์ที่ว่า เขาจะเข้ามาวนเวียนในชีวิตของคุณนะ พวกที่เป็น toxic relationship นะคะ ที่แบบก่อนหน้านี้ทำให้คุณสับสนนะคะ แบบเอายังไงดี เดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเข้า คุณเขาจะเข้ามาแบบงงๆอ่ะ เข้ามาแบบปุบปับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ก็คือ การที่คนเก่าๆที่เป็น toxic เข้ามาในชีวิตในเร็วๆนี้เข้ามาแบบปุบปับด้วยนะ เข้ามาแบบงงๆนะคะ ถ้าคุณยังไม่ตัดจบคนเก่านะ คนใหม่ๆก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะ คนใหม่ๆพยายามเข้ามาอยู่นะคะ คนราศีธาตุน้ำดีด้วย นิสัยดีด้วย จริงจัง จริงใจด้วยนะคะ แล้วก็แบบอยากที่จะแบบแต่งงานกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนที่สามารถช่วย support คุณได้ในทุกๆเรื่องนะคะ คู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พยายามจะให้คุณเจอเขานะคะ แต่บางทีอ่ะ เขาก็เข้ามาไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณยังไม่ตัดจบ toxic relationship อันเก่า หรือว่ายังไม่ได้ตัดจบเจ้ากรรมนายเวรอันเก่าไป นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องพยายามนะจ๊ะ พยายามหน่อยนะคะ ตัดจบอะไรที่เป็น toxic หรือเจ้ากรรมนายเวรให้ดีนะคะ แล้วคนใหม่ๆ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ จะเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เข้ามาแล้วดี เข้ามาแล้ว perfect เข้ามาแล้วช่วย support นะคะ เรียกว่าเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมีนะคะ คู่ที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับคนกองที่สี่จ้าให้แปดเต็มสิบนะคะ เพราะว่ายังมีเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรวนเวียนเข้ามาอยู่นะคะ ต้องระมัดระวังนะคะ มีสิ่งที่ระมัดระวังนะจ๊ะ โอเคจ้า เป็นประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ค่ะ กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ ถ้าสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะจ๊ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดูดวงนะคะ เจาะลึกแปดคำถามนะคะ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นราคาแล้วนะ นะคะเป็นโปรโมชั่นระยะยาวมากๆเลยนะคะ ส่วน สามคำถามก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และนี่ก็เป็น วอลเปเปอร์ เสริมดวงเรศพระพิฆเนศนะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ ออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลตามวันเดือนปีเกิดนะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะจ๊ะ Lisa มีแซดมามาคิล่าค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ